แอดมิน Benz tnk รับซื้อฝากขาย ไอ ดี ROV ราคาร้อน สะอาด ราคาถูก ปลอดภัยเป็นกันเอง สนใจติดต่อได้เลยผ่านทาง เฟซบุ๊ก แอดมิน Benz tnk หรือทางโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ สอง ห้า สาม แปด สี่ ผ่านคุณเบนซ์นะจ๊ะ ฝากติดตามและกดไลค์เพจให้ด้วยเด้อ คุณอะตอมแนะนำจ้า และช่วงนี้มีโปรโมชั่น Mystery Box กล่องสุ่ม ไอ ดี ROV ในราคาโดนใจ เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านอาจจะได้รับ ไอ ดี สุดคุ้มในราคาที่แพงขึ้น รอช้าอยู่ใยสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ ลองไปสุ่มกันเลยจ้า
There is only my sword.
ฮัลโหล สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา ChanneL เช่นเดิมอยู่กับคุณอะตอมนะจ๊ะในเกม ROV นี่เลย <laughs> Butterfly วิจอมกระบี่วิหกเพลิงนั่นเองจ้ะวันนี้เราก็จะมาเล่น Butterfly มาป่ากันจ้า เอา Butterfly มาป่าดูสิวันนี้ฉันป่าฉันจะบงหรือจะไม่รอดหรือว่าจะไม่รอดนะจ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะ เอา Butterfly มาป่าเนี่ยจอมกระบี่วิหกเพลิง วิหกเพลิงอะไรเราวิหกเพลิง skin นี้นะซื้อมาแพงนะต้องเล่นค่ะ skin ตั้งแพงไม่แรงได้ไง เราไปเล่น Butterfly กันเลยจ้า
My sword shall pierce the sky
ห้อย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  ห้อยห้อยฉันป่า
all that is.
เกลียด
เองค่ะมา
เห็นไหมเจน้องบอกแล้วน้องอยู่ทีมเดียวกันกับนางนมไม่ได้เป็นอย่างนี้แหละมันจะแกล้งกัน
ไม่ใช่แกงนะ
ร้องไห้นะ
มันมีอมตะอะ
อย่า ฉันกำลังเดินไปเอาตายเพื่อนทำ flicker ก็ไม่มีสวยเลยตายเลยซ้ำ
เดี๋ยวเขาจะเมดสองกันเหรอเขาจะแล้วแล้วไหม
อืม เออ
เออได้นางหมาน่ะเออนั่นแหละ
เอาฉันป้าเธอจะไปแย่งฉันป่าทำไม นี่ เราอีอา อาซามเข้าตอนพรุ่งนี้เหรอมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วฟูยฉันจะบิน สวยมาก สวยมากสวยมาก
เอาไปเล่นเลนกลางเจอาตาแค่นี้มันนางนางไม่มี skill หนึ่ง
เอาเหรอ
เดี๋ยวเอาไปฟาร์มให้นางไม่มี skill หนึ่ง มีแค่ ulti ulti หกวิเนาะก็จะกดได้อีกครั้งหนึ่ง
สวยมากบัตเตอร์ไฟเนี่ยแบบ
Fleeting.
อือฉันสวยกว่าหล่อนนะเห็นนางหมาดูสิดูฉันซะก่อนดูดูท่าวับฉันซะก่อนนี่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 นี
ฟาร์ม่
นี
แย่งฟาร์มนะคะเจ๊ถ้าไม่ฟาร์มตีแล้วนะ <laughs> โอ๊ย
่ เอาเอามันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่าหาทำนางอลีอย่าไปจอดไว้บ้านลม <laughs> หล่อนไปเคลียร์กีฟทำไม
นางอารัมมันมาขโมยบัฟแดงฉันแน่เลย นางอารัมมันมาขโมยบัฟแดงฉันแน่เลยมานี่
นางอลี ฉันไม่สอง
จริงๆด้วยฉันว่าแล้วเชียวอีพวกนี้นี่อีพวกผี
นางอลิขโมยกีฟ
อีหลวงเจ๊อีหลวงเจ๊มาขโมยบัฟเหรอ ไฟเผา
นางอลิสไม่ต้องมาอยู่เลนกับฉัน
เว้ย
นางอลิสไปเลนอื่นเลยฉันสู้มันได้
เอาไฟ
ตายเลย
ใครไฟไหม้ฉัน เอาฉันฉันโดนใครไฟ
ยีหมาตาย
เอาวิน หมาถอยมา
เอ้ยเราสู้มันไม่ได้นะมันเป็นอุ้ย
หมาถอยมา
มันเป็นแท้งเยอะมากเลยนะ อลิสไม่ต้องยืนคู่กับฉันก็ได้ฉันดูแลตัวเองได้อยู่ฉัน
ฉันปล่อยหมาตาย
ฉันไม่ค่อยว่องเท่าไหร่
ฉันสงสารหมาจังเลยอ่ะ <coughs> ตายเหมือนหมาเลยอ่ะอุ๊ยน่าสงสารจัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามัน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ
ตายเหมียนหมา
ฉันกลับบ้านก่อนนะเอ้า
เพราะนางหมาเอาพลังแฝงอะไรก็ไม่รู้มาค่ะมาแกง
ไหนไหน
นางไม่เอาพลังแฝงอันนั้นมา
เอาแข่งมาก็มันก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอเธอ
นางเอาเกิดมาเจ๊ดูยังไงคะ
เอาเหรอ เอามันมันมีแข่งด้วยนี่ไง
นางไม่เอาโป๊กมา มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเจ๊ถ้าเกิดว่าเพิ่มพลังแสงสีฟ้าแทนพลังแสงสีแดง
อ๋อ
น้องก็ใช้
ว้ายว้าย
เหลืองกับฟ้าไง แต่นางไม่ใช้ค่ะนางแกง
ลากมันมาในป้อมตักตัวนึง ฉันเข้าไปเหมือนแทงเลย
บูลลี่นางนมค่ะ
ลืมนิสัยค่ะเนี่ย
แต่เราต้องเปิดห้องเจเจเจต้องย้ายห้องถ้าเกิดว่าน้องน้องอยู่ทีมไหนเจต้องย้ายลงมาห้ามไปอยู่ทีมเดียวกันกับนางนมไม่งั้นมันจะแล้วไปอาถรรพ์ น้องจะต้องห้ามอยู่
ไว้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 ฉันมาแล้ว
ไม
ฉันจะโดนจับไหมเนี่ย
่ ไม่ตายหรอกอย่าหล่อน
ว้ายฉันไปโดดใส่แครี่เดี๋ยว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 
ไหลแท้งน่ะเจ๊เดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยน่ะ <laughs> หาทำนะคะ
ฉันมีแต่ขวานฟ้าหน้าเทา
แป๊บนึงฉันกำลังไป โอ้ยเจได้นะถ้าเกิดว่ามีไหลแล้วอะ อุ๊ย อุ๊ย เอามันเอามัน เอามัน อุ๊ยอลิซาร์
อุ้ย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 อลิสถอย
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ฉันยิงอยู่เซฟไปมาเธอไม่
อ้า
หนีหนีหนีโอ้ ว้า มาสวดมนต์มาสวดมนต์
นกฉันตายเลยเห็นไหมเนี่ย
ไม่มาสวดมนต์
โอ
เออดี้มาก
เฮ้ย ไปละ
โอ้ยโอ้ย รอรัดค่ะ
เออเอา
โอ๊ย
ตามต่อก่อนนะ
ไอ้อีเอาเอามันเออดีมากนางหมา
สวยเหมือนหมาเลย
ตายเหมือนหมาอุ๊ย กลับด้วย อาลิส จะเอาป้อมจริงๆหรอ
เจ๊เจ๊จะลองหา
เอาได้ใช่ไหม เราจะไม่ตายใช่ไหม เราไม่ตายเราฟังอยู่
เฮ้ยเนี่ย เจ๊อยากเห็นเจ๊
ล็อกซี่เปลี่ยนเลนมา
เจ๊
อะไร
skin อ่ะ
อะไรเหรอ
อ๋อล็อกซี่ไม่ได้เปิดไมค์
ให้เจ๊เล่นหมา
ฮะ นางแบทแล้วเหรอ มีทุก skin ของนางนะแต่ไม่เล่น ไม่ได้เล่นนางเพื่ออะไรก็ไม่รู้
อยากให้คุณอะตอมเล่น skin ญี่ปุ่นของ
ของอะไรคะ
ของหมา
อ๋ออ๋อนางหมาโพนี่ฉันน่ะเหรอ
ใช่
นางหมาโพนี่
หน้าหมาคนรับใช้อ่ะ
หมาคนรับใช้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเจ๊เคยพูดนะ
นางหมาคนรับใช้
อย่าอย่าหาทำ หน้าหมาคนรับ
นางหมาโพนี่ไว้ไว้ นี่เอา
เอ้าหอกหอกหักหอกหัก
อุ้ย
ลาก
มากล็อกซี่
ลากมันมาโวยลากมันมาโวย
อุ้ยมีตัวปลอมด้วยเธอ
เอามีหลอกสีหลอกสีตัวปลอมด้วยอ่ะ
เอาสีสตรอเบอรี่กับแล้วสีอะไร
หลอกสี
อ่า
หลอก
อาริสต้องเล่นกับเมดแล้วล่ะเดี๋ยวฉันไปกับล็อกซี่เองอ่ะอีดอกกูลืมไปการป้อม
มีใครใช้บัฟฟ้าไหมเนี่ยไม่ใช่มีใช่ไหม
ใช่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 
เอาเดี๋ยวค่อยเอาเอามาเอา
ไม่
เจ๊
โลด
เจ๊ เดี๋ยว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 
เจ๊ฝากข้างบนด้วยนะคะน่าจะขึ้นไปไม่ทัน
ค่ะ เดี๋ยวบัตรไปดันป้อมให้ค่ะ
คืออะไรอ่ะงง
เจ๊เอาเงินเลยค่ะ เดี๋ยวน้องไปดันต่อเอง
ถ้าสองทีค่ะบินป่าด้วยไฟเอาฟิกเกอร์กูหนี
อารามจับนะมึง
ของฟิกเกอร์ค่ะ
เอออ่ะดึงมันมา อุ้ยระวังมันจับม้ามาระวังมันจับ
ลากกันมาแตกเลย
มันจับเพื่อนเออมันจับล็อกซี่มันจับล็อกซี่ได้อยู่ได้อยู่
มาแล้วมาแล้วจอมยุทธยิงมาแล้วบินมาแต่ไกลเลยฮ่อ
อุ้ย ไม่นะล็อกซี่เออล็อกซี่รอด
วิหกเพลิงแห่งสวรรค์โดดแล้วโดดโดดโดด
เจ๊มัน
อุ้ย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 
โอเคค่ะเจ๊ ถ้าเจ๊ตายก็จะสวดมนต์ให้
มาลานแล้วค่ะ
ว้ายว้ายว้ายอุ้ยเกือบตุยค่ะดีนะสวย
<laughs> ไม่เป็นไรเจ๊น้องมาลาดแล้วน้องมาช่วยลาดแล้ว
เออ
<laughs> ปิกเกอร์มาลาด อุ้ย
คือ ฉันเห็นความพยายามของเจ้าแล้ว ไม่ใช่แบบนี้
ข้าจะช่วยเธอเองใช่ไหม
มานี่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 
ถ้าจำไม่ผิด
โอ้ย
อุ้ย
น่าเจ็บมากเจ๊เข้าไปทำไม
ว้ายว้ายว้าย
เออ แทงป้อมให้โอ้โอ้โอ้ย
อุ้ย อุ้ยสวยมากขอบคุณค่ะเกือบตุยค่ะ
สวยสวยมันหมาเลยเจ๊
ไม่ใช่เจน้องแทงไม่ได้
อุ้ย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 หนีหนีหนี
น้องแทงไม่ได้เมื่อกี้แต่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 เจรอดของ
บินบินบินสวย
เดี๋ยวใครใครโดน อุ้ยมันเป็นแทงสองตัวอ่ะไม่
ว้าย ว้ายกลับบ้านกลับบ้าน เอาเอาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
แก ลากมันมาฆ่าฉันทำไม
ฉันบินฉันบินฉันบิน
เพื่อนเก่งมาก
เอาเอาเอาอารามอาราม
เกลียดหน้าจอ
ทำไมเป็นคนแบบ
จะตีมันเข้าไหมวัน
สลิมมา
นี้อ่ะ
นี้อ่ะ
ฉันกำลังจะรอดแล้วว่าร่อนหล่อนหล่อนลากมันมาทำไมช่วยร้านนะเจ๊อ่ะโอเคเจ๊
เออ
เจ๊เจ๊สลิม
ร้านได้
อ๋อ
เจ๊สลิมเจ๊เจ๊อย่าไปตีแทงมานี้มานี้
เลนกลางใครวะ
ฉันออกตัดเลือด
เออเลนกลางรีบๆดอกมาเน่าเห็นไม่โดนแล้วน่ะ
เลนกลางใครวะ ไม่รู้
โดนแล้วหนึ่งแมตช์อุ้ยอุ้ยได้ได้อีนมอีนม แปลงร่างไหม อุ้ย
กระโดดเก่งอีดอก
ยิง ยิงมังกร
ว้ายมัน
เจ๊เป็นไรพระสงฆ์เจ้าอย่างนั้นบาป
โอ้ยมันจะมาจับฉัน เอาล็อก
ฆ่าอีหมาสันเจ้าเจ๊
ให้ต้องให้มันจับล็อกซี่ต้องให้มันจับล็อกซี่แล้วรอเข้า
ไหนไหนไหน ในมาศาลเจ้า
ฆ่าอีหมาสันเจ้านะฆ่ามัน
อุ้ย
เจ๊
มันไม่ใช่หม
อุ้ย
สวยมาก
ามันเป็น
สวยมาก
อะไรเป็น
อุ้ยอุ้ย
สวยมากเจ๊
เสือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ๊เจ๊สวยมากเจ๊
อุ้ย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 
โอ้โอ้โอ้ทำไมมันแรงจังอ่ะทีเนี้ย
อุ้ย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 
เขาไม่ได้ออกของ damage นี่ทำไมแรงจังวะ
ไม่ตัวป้อมตี
อุ้ยอุ้ย
ไม่ฉันโดนเมื่อกี้จะ
ขอบคุณค่ะ
ลดไปสองท่อเลยนะ
อ๋อบางไงตัวบาง
ว้ายว้ายว้าย
โชคดีค่ะ
อุ้ย อุ้ยเข้าไม่ได้ถอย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 เธอฉันจะตุย
เจ๊ถอยมาเลย
เอาล็อกซี่ล็อกซี่
โอ้ยล็อกซี่ เสียตุย
กลับบ้านก่อน
เรากลับมาสวย
จี้ห้อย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 
เดี๋ยวก็ตายพวกนี้
บังฉันบังฉัน อย่ามาแย่งซีนฉันสิดูสิดูสิเออเอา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 
ต้องให้อลิสเป็นคนเปิดอะเจ๊ อลิส
เอา
คุณไม่ทันหาทำแล้วค่ะ
เต็มยังครับ
บอกให้อลิสเฮ้ย กินเผ็ดเหรอเจ๊อย่าเข้าไปเจ๊อย่าเล่นเหมือนนางนมไม่เอาเ
เจเล่นตัวมันมาเจตอนไหน
ว้ายว้าย
จ๊
นี่ฉันจะมาโดดใหม่
เห็นไหม
ฉันเป็นนกอมตะเกิดใหม่จากเท่าทางและกองเพลิง
โอ๊ย
ไหนไหน
โอ้ย
มีตัวไหน มีตัวไหน
โอ้ยเจ๊เจ๊ไหลไปเลย ไม่ไม่เอาไอ้นั่นก่อน
อีอารัม
เจ๊ได้หมดเลยนะนั่นน่ะ
เจได้หมดเจได้หมด
เจ๊ได้หมดเลยนะนั่นน่ะรอ skill ก่อนรอ skill ก่อนเจ๊รอ skill อย่าเพิ่งถูไทยเออเจ๊โดดไปโดดไป
ว้าย
พี่โดค่ะ
เจ๊โดดไปเอาตัวนั้นก่อนไม่ต้องยุ่งกับอีพระ
ลงนี้
ปล่อยอีนมตายเออปล่อยอีนมตายอย่างนี้แหละ
ฉันก็เป็นหมาอมตะค่ะ
เจ๊อีมันมันมันหมด ulti แล้วเจ๊มันไม่ถึกแล้วเจ๊แล้วเอามันต่อเจ๊เอามันต่อ เร็วมันหมด ulti แล้ว ตี
ฉันวิ่งไม่ไหวอ๋อ
เจ๊
สั่งมาเถอะ
ห้าหนึ่งตีเอาไปตีคี เจ๊แล้วค่ะแล้วแน่ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อี
อุ้
วิหกจิกลีได้ค่ะมาแล้ว
ยปังไหมล่ะ เดี๋ยวเมื่อไหร่เรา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 จะป้อมนางสิเราสนใจแต่โยนแน่อีโรมเอาอีกแล้วนะมึง อีกแล้วค่ะอีหมา โอ้ยอีกแล้วว่าเราคุณแน่ๆเลยดอกนั่นไงตายแล้ว ตาย ตาย ตาย
เดือดทอง
อุ้ยเลือดเต็มหลอดเลยไม่สู้
ตาย แต่อิสลิมมันไม่เต็มอ้าวมันเต็ม
เจ๊เจ๊ต้องออก
เต็ม
จะจะออกไมคอนแดงแป๊บนึง
เจ๊เอาคิวไม่ลงทำไมไม่ใส่สกินนั้นมาวะ
ฉันไม่เกิดนะฉันไม่เกิดแหละเดี๋ยวฉันรอก่อน
มังแมงไป
รอใช้ตอนพลิกดีกว่า
ใส่ skin
เออใช้ตอนจะพลิกดีกว่า
skin นี้แหละเปรี้ยวดีไม่ใส่กกนด้วย
ใช่ อุ้ยเจ๊เจ็ดสองเจ็ดอุ้ยทำไมวันนี้เจ๊ปังทุกตา
อาจารย์จง เองจะไป
โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย
เลยอ่ะเทลก็เจ็ดสองสองกว่าโอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอาแทงเยอะแทงเออเจ๊เจ๊รอรอน้องตอดด้วยให้ก่อน
รอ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 ให้กรรมการ
ไหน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 
อุ้ยยิงสลิมไม่เข้าเลยอ่ะทำไมอ่ะ
อุ้ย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 
โอ้ย หมาอย่าเข้าไปนะเดี๋ยวมันล็อก
ว้าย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  ฉันโดดเข้าไปให้ไหม
เอาเอาเจ๊เอา เจ๊ถูกตัวถูกตัว
อุ้ย
เจ๊เอาเลย เจ๊เอาเลย
จริงค่ะ
เออ
ว้าได้หมดเลย
เจ๊เอาต่อ เจ๊เอาให้หมด เราไม่เข้าป้อมเอง เอาให้หมด
เจ๊ข้ามมา
ว้ายฉันโดนทุบ
เอาให้หมดเจ๊อีกตัวเดียว
ฉันโดนทุบหลีโทษที
ไปไหน
ไม่ทัน กลับเถอะ
ป้อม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 
ไอ้ยา อ้าวไม่ตายดอก
อืม
ล็อกซี่ใจเย็น
เจ๊ขอฟ้านะ
ล็อกซี่จะแทงป้อมให้อ้าวอ๋อจะออกได้
กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยว่ามาถึกมากเลยอ่ะต้องกลับก่อนแล้วล่ะ
ถึกมาก
คือไล่กันฆ่านะแบบ
อลิสอย่าลาอย่า
ป้อมยังไม่จับกันเลย
มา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 
หาทำนะคะอลิส ซีจีนะคะซีจีเด็กนะคะ
อืม เอาฉันไม่ได้ไปเอามังกรเลยนะแป๊บนึง
เราบอกก่อน
<laughs> ฉันลืม
เดี๋ยวก็โดนล้าดอกเจแทงมันเยอะนะอย่าลืมตีไม่ลงง่ายๆนะ
ให้หลวงตีก็ได้เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวถ้าตาดีรอเรียกแบบเอามาแล้วแบบไม่โดนอารัมจับตาดีเอ้ยมา
มันมีสมบัติเหรอคะ
กูอีกแล้วเหรอ
มันมีสมบัติที่ดอก
เดี๋ยว เจ๊มันล็อกไปแล้ว
ที่ฟอดด้วยดอกบัวมีสมบัติด้วยดอกบัว
มันล็อกไปแล้วมันล็อกไปแล้ว
เฮ้ยสาม ไหวไหม
เฮียลำคนนี้แออะล็อกเนาะไม่เป็นไรเรากลับมาห้าคนเหมือนเดิม ไปเปิดใหม่ อุ้ยอีคลิมแหลมมากเลยเจ๊
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเจ๊ เจ๊เข้าไปเลย เจ๊เข้าไปเลย
อุ้ย ฉันมีไม้คอนแล้ว
โอ้ยโซเทียนวันนี้เป็นใจของเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งค่ายกง
โอหัง ไม่
ตั้งค่ายกงแทงมั่ง
โอ้ โอ้มันจะดึงมันดึงใคร
ว้าย ฉันโดนดึงหลีมันดึง
ดึง เจ๊เจ๊ถอยมาก่อน
มันดึงหลีฉังเออสวยสวยสวย
เออเออเราได้เราได้ เราเอายังไงดีเราเอา dark เลยไหม
ดูเลือดแต่ละคนคือแบบไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
อืมอืม
อลิสโดนหอกหรือว่าเราจะจบเลย
โดดใส่อิสลิม
เดี๋ยวโดนแทงหลีตายนะ
โอ๊ย จบไปเลยเจ๊จบไปเลย
โดดโดดไม่ทัน ไกลไป
ไม่ทันไม่เป็นไร
มู
เจ๊ไม่เอาในป้อมเป็นนางนมสองไม่ได้อย่าหาทำ
ไว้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  ไว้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 นี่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  อืมอืม
เล่นเล่นเหมือนใครก็ได้ที่ไม่ใช่นางนมเจ๊
เอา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  สวย
อย่าหาทำ
ไม่ได้
อย่าหาท
ถอยก่อนไม่ไหวแล้วเลือดไม่ไหวแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ๊เลือดน้องไม่ไหวแล้วเลือดน้องปักพักก่อน
มาดันป้อมล่างก่อนไหม
จะได้มีดูดเลือดใหญ่นะตัวเธอ
เอาบ๊อบไอ้ดาร์กเลยไหม
อย่าไปยุ่งกับมันนะ นมเปลี่ยนรองเท้าเหอะนมโดนหอกแล้วมันสตันนานเกินอ่ะ
ำไม่ไม่
หล่อนมีรถคู่ดาวแล้วนี่
เบอร์ดาเมจเลย
ว้ายนางหลอกสีอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน
เปลี่ยนรองเท้าเหอะ อุ้ยฉันไม่น่ากล้าเจอกับคนเดียวอ่ะ อุ้ยลูกมันไหมเธออีนี่
ไม่ต่อ
ขโมยแล้ว เขาตีให้ฉัน
เพื่อนเราเล่นล็อกซี่ดึงแม่นอยู่นะ อุ้ย
ไปกำ
โอ้ยจะไม่น่าชมเลยถ้าชมเมื่อไหร่เป็นอย่างนี้ทุกทีดิดอกง
อย่าไปชมนางเลยอะ
อ๋อ
แต่เห็นไหมบอกแล้ว
นี่นี่นี่เธอเธอ
จะบอกให้เปลี่ยนรองเท้าแล้วหล่อนก็ไม่เชื่อฉัน
ปาด หมาเธอออกอะไร
เราก็ต้องโดนไปนะคะนางนม
รถจอกอเวทเหรอ
ตั้งสถานะแล้ว ไม่ไหว
อย่าว่านางเดี๋ยวนางร้องไห้งือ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 นะ
อีดอก ใครบอกไปตีแท้
เอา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 
แต่นมยื้อยื้อไว้ได้นะ ยื้อยื้อไว้ได้นะนม เอาใคร
อืม
อีกทีอีกที
สลิมได้สลิมได้
เลิศสวยมาก
เออ ใครอยากเล่นแครี่เป็นแค
ไม่เป็นไรเราเราแก้เขินเราเอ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 าคองเราแก้เขินเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะเมื่อกี้
รี่
ฉันโดดใส่นก
เราเราเราคิดว่าเราเราไม่เป็นไรเมื่อกี้เรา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 จะเอานกแล้วเราก็จะเอามาเอาคองไงเจเราไม่ได้เราไม่ได้พลาดใช่ใช่
อ๋อโอเค ฉันโดดใส่นกเดี๋ยว บ้านบนเธอไปกันไหม
ไม่
จะโดนแกงจะโดนแกงจะโดนแกง
วิ่งหนี หนี หนีเร็วนางนม หนีสโลให้ดีมา หนี อลิสตันมัน ไม่ โอ๊ยอ่ะกูเลือดเท่านี้แล้วกู
โอ้ยโอ้ย
พยายามของเจ้าแล้ว
จะมันน่าจะไปช่วยเพื่อนอีดอกทอง
สบาย
<laughs> เต้ต้องขอแบบแดงได้ไหม
อืม
เราจะยิงสโล
เอาไปสิ
เอานะ
หรืออารมณ์ออกของเวทว่ามา
กูว่าแล้วทำไมเยียลำแรงจังวะ
ออกอะไร
เขาบางนะคะอลัมอลิสต้องเปิดต้องให้อลิสเปิด
บางบาง
อีโดม
มาแล้วมาแล้วจอมกระบี่วิหกเพิงมาแล้ว เฮ้ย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 
หนีหนีหนีไม่เอาไม่เข้าเจ๊แล้วแล้ว
คือฉันโดนแกง อืมอืมอืม เธอตอนใจน้อยจังเลย
ได้ได้ ได้เจ๊ไหลเจ๊เจ๊เจ๊ตายแล้วเจ๊แล้วแล้ว
มาแล้วจอมกระบี่วิหกเพิงเกิกแล้ว
คุณ
โดนชัดเดียวเลย
คุณตอนใจน้อยจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเราไหวเราน่าจะไหว
เออ
ฝั่งเราก็แบบแทงเยอะเหมือนกันโอ้ยหลบได้สวยๆไปเซฟไป
เออสวยไปไปอีสลิมอีสลิมในป่า วิ่ง
โอ้ยทำไมป้อมนั้น ยิงหน้าไม่ยิงหน้าไม่ดึงมันมาเธอ นี่แหละดอก
อืม
ห้าพีคล็อกนะคะ เจ๊เข้าไปเลย เจ๊เข้าไปเลย
เจโรเจโรหอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊ทำไมโดนป้อมตี
เกลียดคง
เดี๋ยว
เอาเราเข้ามาทำไมเราไม่มีคีป
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไมเราเข้ามาทำไมนี่ เดี๋ยว
เจ๊ออกไม่ได้คนเดียวนะคะ
<laughs> คืออะไรดิคืออะไรดิ
โอ้เราเข้าไปทำไมเข้าไปกันทั้งหมดเลยก็ไม่ไม่มีคีปด้วยนะงง
เข้าไปทำไมเดี๋ยว งงมากแม่
เกลียดคงมันน่า
ความมั่นหน้านี้
เธอถอยก่อนเราจบไม่ได้ มันจะเกิดกันแล้ว
เจลองตายแล้วนั่น
เอาปงเอาป้อมเอาอะไรก่อน
ไม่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 ฉันจะต้องไม่โดนมังกรตีตาย
อุ้ยฉันลืมว่าต้องเอาบอฟฟ้าให้ล็อกซี่เพราะนางใช้มานาเยอะ
เออ เอ้า เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโดนมังกรตีตาย
เจกับเจ
อีลำบากมากเลยนะเธอ
อยากอยากโค้งสลิมสองสองครั้งอ่ะ
โอ๊ย
กลับมา
ใครดู
As I was guarding the
เอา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 
พี่ดอกมันจับแบบ เอาอารมณ์จับไปแทงอะงง
อุ๊ย อุ๊ย ไม่นะ
เจจะพลิกไม่ได้ เจแทงแทง เจคือแทง
แทงแล้วไง
ไม่ อะ
เอา
เหลือเจคนเดียว
เอา
เจ
มีคนตี
๊
ข้าคือผู้ลอกชีวิต
มีคนละแลน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอมกระบี่วิหกเพิง
ไปเคลียร์ล่างอย่าหาวับไปเคลียร์เลนล่างเลย
เอาเอา
คือตอมอินลงได้นะ
มาจบมาจบ เออ
สกอร์คือสวยมาก
อุ้ยเจสกอร์เราปังมากสองคนสิบสองสิบเอ็ด้
โอ จอมกระบี่วิหกเพิง
อุ้ยนางนมก็เก้าแล้วนางนมก็ตามมาติดๆนะว่าแบบเร็วเจอย่าให้นางแย่งมง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตาย
หวังว่าเกมจะคงไม่พลิกนะไม่พลิกนี่กรีดอีกรอบแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าถ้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 าไม่พีคก็คือเจอ่ะน่าจะได้เอ็มเพราะว่าเจตายน้อยแล้วก็ซับเยอะแล้วก็คิวเยอะ
อย่าอย่าพูดอย่างนั้นจี
แล้วฉันเป็น แทงค์ไม่ใช่ เป็น fighter
แต่ใช่
แอสซัสซินเจเป็นเอเจเป็นแอสซัสซิน
ฉันเป็น fighter แล้วกันฉันไม่เป็น assassin โอ้
เจเดี๋ยวโดนล็อก
ออกของคุณเจ
เจ
ถอยมาถอยมา ถอยมา
เมื่อกี้เสียดายอลิอลิอลิสยังไม่ได้เปิดอะไรเลยอลิสโดนดึงไปก่อน มันแทงเยอะไปอ่ะเลยเกมมันถึกอ่ะ
จริงจัง ตีไม่เข้าเลย
กูนางจับ
ไม่นางหมาระวังหอกระวังหอกอย่างเดียวเลย
อย่า
ไม่รู้
ไม่
อีลามันจะ
จะยิง
ระวังคน
ตายแล้วมึง
ตัวไหน
ที่จับ
นี่ไหลมันได้นะเจอีลามันจะตายแล้ว
จะไปไหลยังไงเธอ
เข้าเลย เข้าเลย
ไปแล้ว เราบุกเลยเราบุกเลยเอาป้อมหมดเอาป้อมหมด จะดีปังหนึ่งจะแตกแล้ว
อย่าหาทำ
ตดใส่ก็แตกแล้วนะเออ
อย่าหาท
อุ้ยจะมีเกาะเกิดนะเธอเอาเลย นั่นแหละ ไหลเลยเจ๊
เสียงนกจิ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 ก
ยังไม่ตายยังรอดอยู่ อ้าวอ้าว
รอกันหนาดู
ว้ายเฮ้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 ยหนีหนีเอ้าเฮ้ยเฮ้ยหนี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 เธอคือความหวังของหมู่บ้านเอาเวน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  เวนกรรม
แล้วเดี๋ยว
ปาดเอาแล้ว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 บัดนี้ มา
ไม่ยอม
อยากคิดแล้ว
กระบี่วิหกเพลิงยักษ์หรือว่าเอากันเวทดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย ตายนะว่าแบบ
เอา นางจี แกยี่สิบวิ
ช่วยซีโยนค่ะล่าสุด
นางจีเออโอเคโอเค
ไม่ฉันยื้อให้ป้อมคีบตีป้อมฉันไม่ได้ทำอะไรเมื่อกี้ ตั้งใจยื้อให้คีบมาตีป้อมมันจะได้จบจบไปสามทาง
ดีเลย
ไม่เจน้องยื้อให้คีบตีป้อมอยู่เธอเห็นไหมนั่นน่ะเมื่อกี้น่ะ
ดีเลยกี่วิเหรอดีเลยประมาณไม่แน่ใจเหมือนกันประมาณห้าวิค่ะ
เขาเขาแก้ตัวเยอะเนาะ
เออ อืม
อะไรจริงๆ จริง
เฮ้ยทำไมไม่ออกเคียววะ
จ้าจ้า
ลืม
ๆอะไรฉันฉันยื้อให้ป้อมมันแบบฉันยื้อให้คีบแบบมันสามทางจริง
จ้าจ้าจ้ายอมแล้ว มีเกลียดเสียงอะ
ๆหาทำเนาะ ถ้าเหมือนหลอกหลอกกลางนมโดนหอกตลอดเลย
ดาร์ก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  ดาร์ก เอาฉันเอาคนเดียวก็ได้
ถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวต้องตะโกน
ไปเอาดาร์ก
มาตีดาร์กเร็วๆเอา
ฉันไม่มีเกิดฉันไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้วนะเธอตอนนี้
ฉันมีมีเคียวอย่างเดียวฉันเคียว
นางนมต้องรอตอดไปเรื่อยๆอ่ะไม่ใช่อยู่ๆว่าจะเข้า
เดี๋ยว
เอา
ต้องรอตอดไปก่อนแล้วรอแบบ
เนี่ย มันคือแทงมันคือหัวใจ
อุ๊ยเธอถอยเหอะเราได้เราได้มังกรแล้วอ่ะ
นี่อย่ามาจับกู
ถอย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 
โอ้ย ถอยไหมเธอ อุ๊ยเดี๋ยวเราจะบุก ไอ้ปล่อยมังกร
ที่ไหนบ้าง
ฉันนี่แหละ
ไอ้ตา <laughs>
<laughs> ฉันปล่อย
โอ้ย
ฉันตกใจแล้วฉันก็เผลอปล่อยไข่ออกมาแล้วก็กลายเป็นมังกร
โอ้ ย มีใครเก็บไข่มังกรหรือยังน่ะ
ไม่มีไหมเล่าไม่มี
เออดึงดึงยีรำได้ยีรำแล้วแล้วอุ้ยอุ้ยเราเราได้แล้วเราได้แล้วเราเราดันเลย
ได้แล้วแทงมันตายแล้ว เอา
อ้าว ไม่เป็นไรฉันมีเคียวฉันจะมั่น
ค่ะ
อย่าให้มันมาล้วงฉันพอฉันจะยืนยิงฟรี
จ้ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่รอกันหน่อย
ดีมากล็อกซี่เธอดึงแม่นมาก
นี่ชนะแล้วปีหาสวัสดีค่ะ
ล็อกซี่ดึงแม่นมาก ว่าป่ะ
อุ้ยสวยมาก
ยิงมันก่อนนี่อย่าเพิ่งจบยิงอ้าว
โอ้
มาตอบว่าอิ่มแน่นอนอ่ะ
เจโอ
สวย ปังมาก ว้า Oh my god Butterfly เอ็ม วี พี Oh my god Oh my god Oh my god Oh my gosh มหัศจรรย์มาก ปกติเล่นไม่เคยได้นะคะ เอ็ม วี พี เนี่ย ต้องตัดคลิปไว้ใส่กรอบเลยนะเนี่ย <laughs> เอ้า